สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Ngamcheewa Channel แล้ววันนี้ลี่ก็จะพาเพื่อนทุกคนมาทำเมนูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาว ชาเขียวแอปเปิ้ลและชาเขียวเมล่อน ซึ่งวัตถุดิบหลักวันนี้ก็จะเป็นชาเขียวของ ThaiCha สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ ThaiCha Brand เดี๋ยวลี่จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปอีกทีนะจ๊ะ ยี่ห้อนี้เนี่ยจะเป็นชาเขียวแบบกลิ่นชาเขียวแท้ๆไม่มะลินะคะ หอมอร่อยคุณภาพดีมีฮาลาลด้วยนะ เริ่มกันที่ step แรกการชั่งน้ำหนักชาค่ะ เราจะใช้ชาเขียวของ ThaiCha Brand อยู่ที่ เก้าสิบ กรัมนะคะ ลักษณะชาเขียวก็จะเป็นใบหยาบแบบนี้ค่ะ สามารถใช้ได้กับเครื่องชงกาแฟปกติเลย น้ำเปล่า น้ำกรองหรือน้ำสะอาดเราใช้ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ มาลงมือทำกันเลยเนาะ เริ่มจากเทน้ำสะอาดค่ะลงไป หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร ขวดนี้ก็พอดีเลยนะจ๊ะ ลี่ก็สามารถเทหมดขวดได้เลย แล้วก็ปิดฝาค่ะ รอจนกว่าน้ำจะเดือด พอน้ำเดือดจะจัดแบบนี้นะ เราค่อยใส่ผงชาเขียวของ ThaiCha Brand ที่ เก้าสิบ กรัมค่ะ ใส่ปุ๊บกดจับเวลาได้เลยนะคะ เราจะต้มชาไฟแรง สาม นาที ในระหว่างที่ต้มนี้ขอบอกเลยว่ากลิ่นชาเขียวหอมมากๆ หอมแบบฟุ้งไปทั่วห้องเลยนะคะ ทุกคนตลบอบอวนมากๆ เป็นชาเขียวจากไร่ชาทางภาคเหนือช่วยส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนค่ะ ให้เราต้มไฟแรงตลอดต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ สาม นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้า ทีนี้เตรียมภาชนะสะอาดแล้วก็ถุงกรองที่ผ่านการลวกน้ำร้อนแล้วนะคะกรองกากชาออกให้หมดค่ะ ให้เหลือน้ำชาที่ปริมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร พอนะคะ ไม่เอามากไปกว่านี้นะ ถ้าเราบีบเข้มเยอะไปกว่านี้มันอาจจะฝาดจนเกินไปค่ะ ได้น้ำชามาแล้วก็ยังใช้ไม่ได้นะจ๊ะ เราจะต้องเอาไปแช่เย็นก่อนอย่างน้อย หนึ่ง คืนค่ะ นี่ค่ะปริมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร แนะนำว่าให้ใส่ขวดหรือกระบอกจะเทง่ายกว่าค่ะเวลาใช้ เพราะว่าเราจะต้องเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งเสมอผ่านไปหนึ่งคืนมาเริ่มชงกันเลยนะจ๊ะ แก้ว สิบสอง ออนซ์ค่ะ น้ำชาเขียว สี่สิบ มิลลิลิตร น้ำร้อนปริมาณ หกสิบ มิลลิลิตร ไซรัปน้ำผึ้งมะนาวเราใช้ยี่ห้อติ่งฟงนะคะ จะมีความเข้มข้น ปริมาณที่ใช้คือ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เทน้ำผึ้งมะนาวใส่น้ำร้อนได้เลย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นลี่ก็จะเทใส่ชั้นล่างของแก้วค่ะ ทำแยกเป็นสองชั้นนะ แต่ใครจะผสมกันไปเลยก็ได้นะจ๊ะ ถ้าเกิดขี้เกียจแยก แล้วแต่เลยค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ จากนั้นก็เทน้ำชาเขียว สี่สิบ มิลลิลิตร ท็อปปิ้งเอาไว้ด้านบนค่ะ มันก็จะแยกเป็น two-tone แบบนี้ สวยงามน่ารับประทานมาชิมกันค่ะในส่วนของรสชาติแก้วนี้ ดื่มไปคำแรกเนี่ยรสชาติน้ำผึ้งมะนาวชัดเจนมากๆเลยนะคะ จากนั้นก็ตามมาด้วยความชาเขียวแบบกำลังดีค่ะ ไม่ได้เข้มหรือว่าฝาดมากจนเกินไปนะคะ เข้ากับน้ำผึ้งมะนาว กินแล้วแบบชาเขียวชุ่มคอกำลังพอดีค่ะ แล้วเราไปต่อที่แก้ว สิบแปด ออนซ์เลยค่ะ แก้วนี้เราจะทำชาเขียวเมล่อนนะคะ ใส่ชาเขียวลงไปที่ หกสิบ มิลลิลิตร แล้วก็น้ำร้อน เก้าสิบ มิลลิลิตร รวมกันก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร พอดีค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ไซรัปเมล่อนของ Long Beach ลี่ใส่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ถ้าใครชอบหวานมากกว่านี้สามารถเติมน้ำเชื่อมช่วยได้ค่ะ จะได้ลดต้นทุน เทน้ำชาเขียวลงไปด้านล่างค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำแข็งอัดลงไปให้เต็มแก้วเลย จะเทอะไรก่อนหลังก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบแบบไหน ท็อปปิ้งเมลอนลงไปด้านบนจ้า มันก็เป็นสีเขียวดูไม่ค่อยออกอยู่ดีเนาะ <laughs> ในส่วนของรสชาติแก้วนี้จะทานง่ายดื่มง่ายกว่าแก้วที่แล้วนะคะ เนื่องจากว่าความเป็นรสชาติของเมลอนเขาจะ soft กว่าค่ะ เขาจะเน้นแบบเป็นรสชาติหวานหอมอ่อนๆอย่างเดียวนะคะ ในขณะที่น้ำผึ้งมะนาวจะมีความเปรี้ยวอยู่ด้วย พอมากินคู่กับชาเขียวก็จะได้รสชาเขียวที่แบบ soft ๆนุ่มๆ อร่อยกำลังดี หอมหวานค่ะต่อกันที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แก้วนี้เราใส่ชาเขียวที่ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ลี่จะทำน้ำชาเขียวแอปเปิลนะคะ ไซรัปแอปเปิลเราก็จะใช้ยี่ห้อ Long Beach ค่ะ เทไซรัปลงไปที่ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร รวมกันก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนให้เข้ากันดีเติมน้ำแข็งใส่ชาเขียวลงไปด้านล่างนะจ๊ะ จากนั้นลี่ก็จะท็อปปิ้งด้วยแอปเปิลด้านบนนะคะ สูตรนี้มันก็จะแยกชั้นกันให้แป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นมันก็จะไหลไปรวมกันแบบนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะได้ความรสชาติชาเขียวที่เข้มกว่าแอปเปิลนิดนึง แต่ไม่ได้เข้มมากจนกระทั่งเฝื่อนนะคะ ดูดไปก็จะได้รสชาเขียวนำ จากนั้นก็ตามด้วยความแอปเปิลแบบกำลังดีค่ะ ถ้าใครไม่ได้ชอบทานหวานมากนะคะ สูตรนี้ถือว่าพอดีแล้ว แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบหวานจัดๆเลยนะคะ แนะนำว่าเติมน้ำเชื่อมได้เลยค่ะ แก้ว สิบสอง ออนซ์เพิ่มน้ำเชื่อม ห้า มิลลิลิตร แก้ว สิบแปด และ ยี่สิบสอง เพิ่มน้ำเชื่อม สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ปรับทุกอย่างได้ตามความชอบของเราเลยสำหรับชาเขียวหาซื้อได้ที่เพจ ThaiCha Brand ตามภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ลิงก์ร้านค้าจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจและ YouTube ไปให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ